โดยเมื่อวานนี้นะคะ องค์การสะพานปลาได้เริ่มจัดงานตลาดจตุจักรสะพานปลาครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่สะพานปลากรุงเทพซอยเจริญกรุง 58 ระหว่างวันที่ 22-26 พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ภายในงานก็มีการจัดจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำคุณภาพจากเรือประมงที่เข้าเทียบท่าสะพานปลาขององค์การสะพานปลา ซึ่งเป็นสินค้าที่มาจากการทำประมงที่ถูกกฎหมาย รวมถึงสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐานจากกลุ่มเกษตรกรที่เป็นพันธมิตรกับองค์การสะพานปลา มาจำหน่ายให้กับประชาชนโดยตรงนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการชาวประมงและเกษตรกรได้พบกับผู้บริโภคโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์และสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้า ได้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น รวมทั้งเป็นช่องทางให้ประชาชนนั้นได้ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่เป็นธรรมด้วยนะคะ
มาใครที่สนใจนะคะมาเตรียมเงินใส่กระเป๋ากันไปหน่อยนะคะต้องบอกว่าราคาไม่แพงแล้วก็จะได้สินค้าคุณภาพด้วยค่ะราคาอาหารทะเลสดในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกส่วนใหญ่นะคะหลายรายการเนี่ยก็จะมีราคาที่ถูกลงกิโลกรัมละประมาณ
ค่ะ
50-100 บาทหมายถึงว่าราคามันลดลงนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเปิดอ่าวให้ทำประมงได้อย่างเช่นปูม้ากิโลกรัมละ
ค่ะ
200-500 บาทหอยหวานกิโลกรัมละ 100-250 บาทหมึกกล้วยเมื่อสักครู่นี้นะคะกิโลกรัมละ
ค่ะ
150-300 บาทแต่ว่ากั้งเนี่ยราคาจะปรับขึ้นมาสูงนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงนอกฤดูกั้งนะคะก็กั้งเขียวกิโลกรัมละ 50-150 บาทส่วนกั้งกระดานกิโลกรัมละ 300-450 บาทค่ะ
โอ้ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
โหดูสิคะหมึกกล้วยสดๆเลยนะคะ